ไพ่อยากจะบอกอะไรคนวันจันทร์ในช่วงเวลานี้นะคะ มาดูกัน คนวันจันทร์นะคะ คุณจะได้รับความเมตตาจากผู้ใหญ่ จะได้รับความห่วงใย ความแบบเอื้อเฟื้อจากคนที่เขามีอำนาจมากกว่า หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางที่บ้านนะคะครูบาอาจารย์ที่บ้าน ท่านจะเมตตาเนี่ยให้หลักความรักความเอ็นดูกับคุณนะคะ หนทางหรือเส้นทางอะไรก็ตามที่คุณคิดที่คุณตัดสินใจ อะไรก็ตามที่มันเป็นความเสี่ยง หรือตัดสินใจลงทุนอะไรแบบเสี่ยงๆขอให้คิดอย่างรอบคอบ ถ้าหากว่าตัดสินใจอะไรไม่ได้ ไปนั่งสมาธิ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาครูบาอาจารย์ที่บ้าน ได้โปรดมาช่วยสนับสนุนให้คุณมีแบบสติมีปัญญานะคะ มีความเข้าใจ มีความรู้ คิดอะไรก็ขอให้เลือกในสิ่งที่มันถูก มันต้อง มันนำพาความสุขความเจริญมาให้กับตนเอง เห็นไหม แล้วท่านจะนำโอกาสนำคนที่เป็นคนที่แบบถูกตาต้องใจหรือเป็นคู่สัญญา เป็นคู่ที่แบบมาช่วยเกื้อหนุนเนี่ยทำให้คุณได้รับความสุขความเจริญ หรือสิ่งที่คุณเลือก คุณจะได้เลือกไปในสิ่งที่ถูก การเงินการงานหน้าที่มันจะได้เจริญก้าวหน้าไปในทางที่ดี ไพ่อยากจะบอกสิ่งนี้กับคุณนะคะ โชคดีค่ะ